ผมจะไม่เปลี่ยนอะไรครับ ไม่ได้มาเพื่อเอาใจใครเขาก็ happy ของเขาอ่ะเราก็ happy ของเราเหมือนกัน ถ้าเรามีความสุขกับตัวเราเองอยู่แล้วอ่ะต่อให้คนจะพูดอะไรเกี่ยวกับเราอ่ะเราไม่เก็บมาคิดหรอกแต่ให้ทุกคนมีความมั่นใจความความสุขนำไปสู่ความมั่นใจครับ
คือเราอะทำมานานแล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันก็มีเหมือนคอมเมนต์แบบอีกสองมุมสองมาตรฐานหลังจากที่มีดาราอีกคนนึงก็ถอดเสื้อแล้วกล้ามแน่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคอมเมนต์มันก็ชูชัดสองสองสองฝั่งสองเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เองเนี่ยมองยังไงบ้าง
อย่างเราอ่ะคอมเมนต์ที่ ที่เขาเอาคอนเทนต์เราไปเปรียบเทียบกับคนนั้นอ่ะอันนั้นเราทำไว้นานแล้ว คือมันไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งทำแล้วเราออกมาถอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลยแบบเฮ้ยก็ตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ยกูก็ทำไปนานแล้วนะทำไมเขาเพิ่งเอามาแบบว่าเปรียบเทียบแต่เราอ่ะเราไม่คิดอะไรเลยนะเรามองว่าอย่างคุณดาราคนนั้นอ่ะเขาทำเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาไม่ว่าเหตุผลอะไรของเขาจะอะไรยังไงแต่เขาเขาก็ happy ของเขาอ่ะ เราเราก็บอกว่าเราก็ happy ของเราเหมือนกันแต่โอเคแน่นอนแหละว่าคอมเมนต์มันต่างกันตรงที่ชมเรื่องกล้ามแน่นส่วนเราก็อาจจะโดนบูลลี่โดนอะไรแต่เราอ่ะเราไม่ได้ซีเรียสนะเรามองว่าถ้าเรามีความสุขกับตัวเราเองอยู่แล้วอ่ะต่อให้คนจะพูดอะไรเกี่ยวกับเราอ่ะเราไม่เก็บมาคิดหรอก
อืม
อืมและอีกอย่างหนึ่งบางที เราเราแค่มองว่ามันก็ดีด้วยซ้ำที่การที่คุณดาราคนนั้นเขาถอดเสื้อมันก็ทำให้คนอ่ะยิ่งเห็นคอนเทนต์เราไปด้วย
อืม
เราเลยว่าเราไม่ได้รู้สึกเสียเปรียบไม่ได้รู้สึกว่าโดนกระทำย่ำยีอะไรครับอ๋อผมไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยครับผมไม่เสียความรู้สึกเลย
อืม
ผมรู้สึกการที่การที่เรามาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะการที่มีคนจดจำเราได้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรเอาเรื่องพวกนี้มาเก็บเป็นคิดเล็กคิดน้อยอ่ะเพรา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 ะไม่งั้นอ่ะผมผมไม่คิดจะฟ้องใครเลยผมรู้สึกว่าด่าแล้วก็ด่าไปเถอะผมผมรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่อิสระให้เขาได้ใช้ความคิดดีกว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราอยากจะทำคอนเทนต์นำเสนอตัวเองอย่างนี้แล้วที่ถอดเสื้อถอดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราหมดไปฟ้องคนอื่นปุ๊บอะคนมันก็จะจดจำแต่ว่าเราพยายามหาเงินฟ้องดังนั้นเราอยากให้คนจดจำในสิ่งที่เราอยากนำเสนอมากกว่า
อืม อืม
มากกว่าที่เราจะไปฟ้องร้องคนอื่นหรือมีเรื่องคนอื่นเพราะผมไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับทุกคนครับ มานั้น
คือแสดงว่าคอมเมนต์ที่มีบูลลี่เราหรืออะไรไม่ได้มีผลกระทบ อะไรกับเราเลย
ไม่ครับผมไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
อืมก็ย้อนกลับไปคอนเทนต์ที่จุดประสงค์ของคอนเทนต์เราก็คืออยากจะมีความสุขณตอนนี้เลยไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงก็แล้วแต่
ใช่ อยากให้ทุกคนมีความมั่นใจความความสุขนำไปสู่ความมั่นใจครับเมื่อเรามีความสุขในตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ความมั่นใจมันก็จะเกิด
อืม แล้วก็มีบางคอมเมนต์เหมือนกันว่าแบบเอ๊ะทำไมถอดเสื้อทานอาหารขอโทษนะคะมันแบบเอ้ยดูไม่มีกาลเทศะหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราชี้แจงกับคอนเทนต์เอ่อคอมเมนต์อย่างเงี้ยยังไงบ้าง
อ๋อ มัน มันก็ มันมีหลายร้านนะที่จริงๆแล้วผมทำคอนเทนต์อ่ะ ผมขอทางร้านก่อน เช่น เออ ผมขอถอดเสื้อกินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย บางร้านอ่ะผมก็ไปถ่ายแบบว่าริมทะเลด้วยซ้ำ แต่ว่าภาพรวมที่ทุกคนเห็นออกมา มันก็คือเราถอดเสื้อทุกที่แหละ อะไรอย่างงี้ มันก็มีบางที่ที่เราเคยแบบว่าเออจงใจป่วนเหมือนกันแหละ
อืม
ที่เราแบบว่าเราถอดเสื้อแล้วแบบเราอยากเห็น react ผู้คนอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังๆคืออันนั้นคือคอนเทนต์เมื่อก่อน ตอนเนี้ยมันก็ยังมีเสื้ออยู่บ้าง
อืม
แต่ว่า ในตอนเนี้ยเราจะเริ่ม save ตัวเองมากขึ้น เพราะเราไม่อยากมีปัญหากับทางทางร้านทางอะไรเราจะชอบขอทุกครั้ง แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าคอนเทนต์เมื่อก่อนที่โดนเอาไปเปรียบเทียบแบบมันคือช่วงเมื่อก่อนที่เราถอดเสื้อเดินเข้าห้างหรือว่าถอดเสื้อเข้าไปกินข้าวจริงๆมันเอา
อืม อืมคือตอนนี้ก็เหมือนเปลี่ยนแล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วพี่เห็นข่าวไหมที่เขาบอกว่าเออขึ้นว่าแบบสองมาตรฐานเอยหรือว่าอยากจะให้เราปรับเปลี่ยนคอมคอนเทนต์เอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะปรับเปลี่ยนไหมหรือว่าเราจะยืนหยัดในในคอนเทนต์ของเรา
อ๋อ ผมได้อ่านคอมเมนต์หมดแล้วครับผมยืนยันเลยว่าผมจะไม่เปลี่ยนอะไรครับผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ไม่ได้มาเพื่อเอาใจใครอ่ะ
อืม
เราทำคอนเทนต์จริงๆทั้งหมดเนี่ยมันคือเพื่อ ตอบสนองสิ่งที่เราอยากจะเล่าอยากจะบอกแล้วมันก็เพื่อความสุขตัวเราเองด้วยเพราะถ้าเราทำโดยที่เราไม่มีความสุขเราก็ไม่รู้จะทำไปทำไมเหมือนกันดังนั้นผมรู้สึกว่าผมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อใครครับแต่ผมก็หวังว่าจะมีคนชอบสิ่งที่เราทำมากขึ้นแล้วกันส่วนคนที่ไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องของเขาที่คุณต้องไปจัดการจัดการความรู้สึกตัวเอง สำหรับคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคือเราก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนอ่ะออกมาถอดเสื้อออกมาเดินเหมือนเราหรอกแต่เราอยากให้แค่เราอยากเป็นแค่เป็นจุดประกายให้ทุกคนเห็นเฉยๆว่าเฮ้ยเรามันเราแค่ทำในเชิงสัญลักษณ์เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยแบบมาถอดเสื้อกันเดินห้างวันนี้เลยเราก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็อยากให้ทุกคนมีความมั่นใจแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะ ไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนคุณอาจจะหุ่นดีอยู่แล้วหรือหุ่นกำลังพัฒนาหรืออะไรเงี้ยเราอยากให้ทุกคนเริ่มมีความสุขกันเลยไหมไม่ต้องรอว่าต้องทำหน้าเสร็จก่อนทำหุ่นเสร็จก่อนหรืออะไรเสร็จก่อนแล้วถึงจะค่อยกล้าโชว์กล้ามั่นใจเรารู้สึกว่าความสุขมันเกิดขึ้นได้เลยถ้าใจเราเต็มอยู่แล้ว
อืม
ครับผม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ